ตอนนี้นะครับกำลังรอขึ้นเครื่องอยู่ การจราจรติดขัดอย่างมาก เดินมาดิโซโล่
Wir haben jetzt 5 Minuten für die planmäßige Abflugzeit in Wien.
ตอนนี้ ขึ้นเครื่องแล้ว
Die Vorbereitung vom Start sind noch nicht ganz abgeschlossen.
ไปดูนี่ดิ
Wir haben alle Passagiere an Bord, aber die Beladung der Fracht und for our flight to Porto.
ตอนนี้
Now 5 minutes past our scheduled departure time.
กำลังขึ้นเครื่องบินแล้ว นะครับใช่ไหมแทน
We have all passengers on board, but luggage loading is not yet.
กำลัง จะออก นี่ไงเราจะไป
จริงๆวันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าโปร่งแล้วก็เมฆสวยมาก เห็นแล้วเห็นลางๆแล้ว
ใช่
จริง ก้อนเมฆ เห็นแล้วเห็นพื้นดินแล้ว ถึงแล้วแตะพื้นแล้ว
แต่ขึ้น
แตะพื้นแล้วเว้ยถึงโปรตุเกสแล้ว
ถึงที่โปรตุเกสแล้วนะครับ
แทนไปเรื่อยๆไปทางโน้นดิ
แหมไปเรื่อยๆแต่กล้องไม่ไป
เดี๋ยวป้าไปอันนี้ไง
นี่ตอนนี้ถึงโปรตุเกสแล้วนะครับ บรรยากาศดีดีหนาวหนาว ใส่เสื้อแป๊บ เราไม่แสบเราจะดูระเบิดมา เดียอะไรนะ มันไว้ลูกเพราะว่าเวลาที่ลงวิดีโอเสียงผู้หญิงมันออกลูกมันไม่ดี
เอาแล้วบัตร ดูแล้วบัตร